สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับในเกม premierleague คู่ระหว่าง manchesterunited นะครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของ newcastle และก็เป็น newcastle นะครับที่บุกมาเอาชนะแมนยูไปได้2-0นะครับ วันนี้ยินดีกับแฟนๆของ newcastle ก่อนเลยนะครับ วันนี้เล่นได้ดีจริงๆนะครับ โดยเฉพาะ 3 คนตรงกลางสนามของแมนยูของ newcastle นะครับขออภัย ทั้งตัวของบรูโน่ กิมาไรส์ ซานโดโทนารีรวมไปถึงโจลิงตันด้วย 3 คนนี้เล่นดีมากนะครับในวันนี้นะ แล้วก็เป็นแมนยูเองนะที่ผมมองว่าก็คงมีปัญหาที่ยังคงต้องแก้ต่อไป วันนี้เราจะเห็นนะครับว่าหลังของแมนยู3คนนะครับก็ยืนเป็นแนวเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มี dynamic หรือแม้กระทั่งขึ้นมาเล่น ไม่ขึ้นมาดันขึ้นมาไม่ได้ตามตัวของอิซักขึ้นมา วันนี้เราจะเห็นนะครับว่าครึ่งชั่วโมงแรกนั้นอิซักนั้นอิสระสูงมากเซนเตอร์3คนของแมนยูไม่ได้ตามอิซักลงไปเลยนะครับเวลาที่เขาถอยตัวเองลงมาเพื่อเก็บบอล นั่นคือปัญหาเหมือนกัน และวิงแบ็กทั้งสองฝั่งของแมนยูนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายเป็นดาโลขวาเป็นตัวของมาสลาอุย เล่นเหมือนกับหุ่นยนต์เหมือนกันนะครับ คือเวลาเล่นเกมรับพวกเขาก็จะลงมายืนเป็นหลัง 5 คน วิงแบ็กก็ลงมาถอยลงมาช่วยเป็นเกมรับแล้วก็ยืนเป็นแนวเดียวกัน 5 คน แต่ไม่ได้ mark ตัวนะครับ จะแตกต่างจาก newcastle ในเรื่องของการ mark ตัว newcastle นะครับ1ต่อ1ตลอดนะครับ แต่เขาไม่ได้เลือก cover พื้นที่เหมือนกับที่แมนยูทำพอแมนยูยืนกันเป็นหน้ากระดานนะครับ เราจะเห็นทั้งเมอร์ฟี่ กอร์ดอน รวมไปถึงอิซักเขาก็ไม่อยู่ตรงที่นักเตะของแมนยูยืนกันเป็นแถวตอนนั้นครับ ก็ถอยตัวเองลงมา พอถอยตัวเองลงมานะครับ นักเตะของแมนยูไม่ได้1ต่อ1เขาก็ไม่ได้ตามลงมา กลายเป็นเลือก cover พื้นที่ ทิ้งพื้นที่ตรงกลางสนามนะครับ เหลือกันอยู่แค่ 2 คน ก็คือตัวของคาเซมิโร่กับตัวของเอริกเซน ข้างหน้าเหมือนกันนะครับเซิร์กเซ่อามาเดียโลรวมไปถึงตัวของลามอสชอยลุนก็ไม่ได้ลงมาช่วย ลงมาช่วยบ้างบางครั้งนะครับ แต่ไม่ได้ลงมาช่วยทั้งเกม ดังนั้นภาระในครึ่งชั่วโมงแรก ตกไปอยู่ที่คาเซมิโร่กับอีริกเซนอยู่ 2 คน มันจึงเป็นที่มาของประตูแรกว่าทำไม newcastle ถึงได้ประตูเร็ว เพราะ 3 คนตรงกลางสนามของ newcastle สบายมากครับซานโดโทนารีรวมไปถึงตัวของโบโนกิมไลส์หรือโจลิงตัน เล่นใกล้ๆกัน 3 คนก็มากกว่าแมนยู2คนแล้วครับ ทั้งตัวของคาเซมิโร่รวมไปถึงอีริกเซนและ 2 คนนี้ช้ามากๆครับ ในการเคลื่อนที่เข้าหาบอลจะเข้าไป press ก็ช้า จะทำอะไรก็ช้า เพราะว่าคู่นี้เขาช้าอยู่แล้ว ดังนั้นพอช้ากว่า newcastle ที่มีผู้เล่นมากกว่าตรงกลางสนาม นั่นแหละครับ มันจึงเป็นที่มาของประตูแรกซานโดโทนารีไหลออกไปให้ทางด้านขวาไปหาตัวของโบโนกิมไลส์วันนี้โทนารีนะครับยืนต่ำนะครับยืนอยู่หน้ากองหลังนะเล่นเป็นเหมือนแต่ผมว่า 2 คนนี้สลับกันเล่นได้ทั้งตัวของกิมไลส์และก็ส่วนของซานโดโทนารีด้วยเหมือนกัน พอกิมไลส์ได้บอลนะครับก็ไหลบอลต่อไปให้กับเมอร์ฟี่ เราเห็นไหมครับพอเมอร์ฟี่ได้บอลไม่ใช่ดาโลที่วิ่งตามเข้ามาแต่ดาโลเลือกที่จะไปยืนเป็นแนวหลัง5คน เหมือนกันครับพอเมอร์ฟี่ลากตัดเข้ามาข้างใน อิซักถอยตัวเองลงมาเพื่อเล่นกับเมอร์ฟี่ ไม่มีใครตามอิซักออกเข้ามาเหมือนกัน ไม่มีครับไม่มีทั้งริซันโดมาร์ติเนสหรือตัวของฮาร์รี่แม็กไกวร์ก็ตามไม่ได้ตามตัวของอิซักลงมาด้วย เขาก็ถอยตัวเองลงมาเล่นกับตัวของเมอร์ฟี่2คนเท่านั้นเองครับก่อนที่ แนวตรงกลางสนามครับก็จะวิ่งมาบีบตัวของอิซักอิซักก็เบิ้ลคืนไปหาบูโน่กิมาไลส์ เล่นเป็นสามเหลี่ยมกันนะครับคนมากกว่าอยู่แล้วนะครับของ newcastle ก็ไม่ได้ถูกกดดันใดๆบูโน่กิมาไลส์มีเวลามากพอนะครับก่อนที่จะ cross บอลจากขวามาทางด้านซ้ายมาหาตัวของลูอิสฮอล ฮอลเองนะครับก็เปิดโค้งเข้าไป บอลนั้นเข้าไปพอดิบพอดีนะครับก็กลายเป็นอิซักที่วิ่งจากจังหวะที่เขาเบิ้ลจังหวะให้กับตัวของบูโน่กิมาไลส์แล้ววิ่งสอดเข้ามาในแนว แมนยูยืนเป็นแนว3คนนะครับเดลิกนะครับเมเชเดลิกรวมไปถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ตัวของริซันโดมาร์ติเนสก็ยืนอยู่แบบนั้นครับแต่ไม่มีใครที่ ไปประกบตัวของอิซัก แม็กไกวร์เองก็หันมามองครั้งหนึ่งนะครับริซันโดมาร์ติเนสก็วิ่งเหยาะๆตามมาแต่สุดท้ายเป็นอิซักที่ขึ้นอยู่คนเดียว1-0ครับแต่ถามว่าเปิดดีไหมก็เปิดดีด้วยแต่ว่ามันก็ไปโดนเท้าไปฉลับนะครับมาสลาอุยที่ยกจังหวะเท้าขึ้นมาบอลมันก็เลยโค้งพอดี ผมว่าบอลมันโค้งพอดีนะครับจากจังหวะที่ฉลับสักนิดหนึ่ง อิซักมงเข้าไปตั้งแต่นาทีที่4หลังจากนั้นเกมของแมนยูก็ขึ้นไม่ได้ครับอย่างที่ผมพูดไป พอผ่านมาตรงกลางนะครับถูก3คนตรงกลางของ newcastle ไล่แย่งพอไล่แย่งไล่บีบและที่สำคัญนะครับนักเตะของ newcastle ทุกคนจะ1ต่อ1พอ1ต่อ1เสร็จนะครับแมนยูจะบิวอัพเกมขึ้นมาก็บิวไม่ได้เพราะถูก press จนนะครับจนก็คือโยนบอลไปข้างหน้า ไม่ถึงลามูชอยลุนบอลก็กลับไปอยู่ในการครอบครองของ newcastle เกมในครึ่งชั่วโมงแรกเป็นแบบนี้เลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับแมนยูเองนะครับโดยบอลเนี่ยพอมาถึงอีริเซนก็คืนหลังไม่คืนหลังก็ถูกไล่บีบไล่ press ขึ้นมา เป็นอยู่แบบนี้นะครับเกมของแมนยูในช่วงแรกจึงเป็นที่มาของประตูที่2เหมือนเดิมครับแมนยูก็ยังคงยืนเป็นแนวนะครับตรงกลางก็มีกันอยู่แค่2คนถูก3คนตรงกลางของ newcastle ครอบครองเกมไว้ทั้งหมด นี่คือปัญหาของแมนยูในช่วงแรกจนกระทั่งเป็นที่มาของประตูที่2ตัวของ กอร์ดอนนะครับก็ลากไปดวลเดี่ยวกับตัวของมาซาอุยมีอามัดเดียโลวิ่งมาลองนะแต่ว่าไม่ได้เข้าไป double team นะครับกลายเป็นตัวของมาซาอุยที่ดวลเดี่ยวกับกอร์ดอนก็เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ากอร์ดอนนั้นเร็วแค่ไหนก็โยกซะจนทั้งมาซาอุยนั้นก็เสียหลักไปเหมือนกันก่อนที่ตัวของ กอร์ดอนจะ cross บอลเข้าไปและก็เป็นโจลิงตันนะครับที่กระโดดโหม่งเข้าไปบอลเนี่ยก็ไม่ได้โดนศีรษะเต็มๆหรอกครับโดนประมาณช่วงหัวไหล่นะครับแต่ก็ดีพอนะเพราะว่าขึ้นไปดวลกับตัวของริซันโดมาร์ติเนส รูปร่างต่างกันอยู่แล้วนะครับและเป็นจังหวะที่ตัวของโจลิงตันวิ่งมาด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นไปกระโดดขึ้นไปอ่ะ ผมว่ายากมากครับที่ลิซานโดมาร์ติเนสจะทำอะไรตัวของโจลิงตันได้แต่มันก็มีการเบียดกันที่ดีนะมันทำให้ตัวของโจลิงตันเองไม่ได้ถนัดมากขนาดนั้นแต่ก็ดีพอที่จะเป็นประตูที่2ให้กับ newcastle 20 นาทีแรก newcastle ขึ้นนำ 2-0 ครับแต่ถ้าเราดูจังหวะนี้กันจริงๆอ่ะหลังจากที่จังหวะแรกครับแนวรับของแมนยูเองปล่อย ให้กับอิซักมีพื้นที่มากครั้งนี้นะครับกลายเป็นตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์วิ่งไป ประคองตัวของอิซักไว้คือประกบเลยติดตัวติดเลยนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปติดกับอิซักไว้แล้วปรากฏว่าโจลิงตันนี่แหละครับวิ่งสอดขึ้นมา แต่มันก็ไม่มีใครที่ไปคุมคนอื่นเลยนะครับนอกจากตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ไป1ต่อ1กับตัวของอิซักไปไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าโจลิงตันดีพอนะครับที่วิ่งสอดเข้ามาแล้วก็กระโดดโหม่งเข้าไปถึงบอลจะโดนหัวไหล่ก็ตาม newcastle นำ 2-0 ครับหลังจากนั้นเกมของแมนยูก็ยังไม่ได้ดีขึ้น เลยนะครับ ก็ผมยังดูอยู่นะครับว่ารามุสฮอยลุนเนี่ยจะได้บอลจังหวะไหนผมว่าประมาณช่วงนาทีที่10 10 16 17 18 19ประมาณเนี้ย ได้สัมผัสคือการหม่งครั้งแรกไม่ได้เก็บบอลกับพื้นเนี่ยนะเป็นการหม่งครั้งแรกหม่งไปแล้วก็เสียบอลไป เกมมันเป็นอยู่แบบนี้ครับและครึ่งชั่วโมง แมนยูก็ยังไม่ดีขึ้นปรากฏว่าอิซักนะครับได้ยิง บอลเนี่ยแสกหน้าโอนาน่าพุ่งเข้าไปเลยแต่นั่นแหละครับมันเป็นจังหวะล้ำหน้าไปแต่ยิงแบบ ยิงคมมากยิงแบบ คือโอ้โหจังหวะที่โอนาน่ายืนถึงจะดวล1ต่อ1ก็ตามแต่ไม่ได้เลือกที่จะยิงเลียดปั่นไปหลอกหน้าเท้ายิงครับยิงแบบโอ้โหแบบพุ่งเสียบเลยอะ หมดสิทธิ์เซฟจริงๆแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ล้ำหน้าไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเองนะครับnewcastleต่อบอลกันขึ้นมาสวยมาก เล่น 1-2 ชิ่งกันสุดท้ายบอลเนี่ยทะลุมาหาตัวของกอร์ดอนในกรอบเขตโทษก่อนจะแปะสั้นๆให้กับซานโดโดนารีที่วิ่งเติมขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็แตะบอล1จังหวะนะครับก่อนจะแปไปแต่ว่าไปโดนเสา ถ้าจังหวะนี้เข้าไปจะเป็นการต่อบอลและเป็นจังหวะ open play ของ newcastle อีกจังหวะหนึ่งที่ผมว่าสวยมากๆเลยเล่นกันสั้นๆชิ่ง 1-2 สุดท้ายทะลุมาถึงกอร์ดอนก่อนจะแปะคืนให้กับตัวของซานโดโทนารีที่วิ่งเติมขึ้นมา แตะบอล1จังหวะก่อนจะยิงสวนโอนาน่าแต่ว่าติดเสาเท่านั้นเอง นั่นคือโอกาสที่newcastleจะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ครับก็ยังคงนำอยู่แค่2-0 ตัวของอาโมริมทนไม่ไหวนะครับในเรื่องของตรงกลางสนามก็เลยเปลี่ยนเอาคอบี้เมนูสลงมาเล่นแทนเซิร์กเซ่ที่ก็ไม่สามารถที่จะใช้คือบอลมันไม่มาไม่ถึงเขาพอไม่มาถึงเขาเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเซิร์กเซ่มีจังหวะสัมผัสบอลในการแปะบอลคืนหลังเล่นบอลจังหวะเดียวเท่านั้นเอง คือมันบอลมันไปข้างหน้าไม่ได้ครับสำหรับในแมนยูวันนี้นะก็เลยเปลี่ยนตัวของเมนูลงมาพอเมนูลงมาเกมของแมนยูดูดีขึ้น เพราะตัวของมาสลาอุยเองก็หุบเข้าไปอยู่ข้างในหลังจากที่ในช่วงแรกเราจะเห็นว่าเขายืนกันเป็นแนวกองหลัง5คนปรากฏว่ามาสลาอุยหุบเข้ามาช่วยตรงกลางอโมริมเห็นแล้วนะครับว่าตรงกลางมันสู้ตรงกลางของ newcastle ไม่ได้พอตัวของมาสลาอุยเมนูเข้ามาและดันตัวของเอเซนขึ้นไปเล่นแทนเซิร์กเซ่ผมว่าเกมดีขึ้น การไล่บอลไล่ press ตรงกลางสนามเร็วขึ้นโดยเฉพาะตัวของเมนูลงมาแล้วช่วยไล่บอลตรงกลางสนามของแมนยูได้ดีขึ้นจริงๆและมันเลยกลายเป็นจังหวะที่ตัวของริซานโดมาร์ติเนสเองก็ขยับขึ้นสูงขึ้นมาด้วยเหมือนกันหลังจากที่ยืนกันเป็นแนวตลอดมาตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นคำสั่งของอโมริมไหมหรือเป็นสิ่งที่เขาต้องการไหมให้แนวรับของแมนยูยืนแบบนั้น แต่พอหลังจากที่มาสราอุยหุบเข้ามาอยู่ข้างในหรือรวมไปถึงตัวของริซานโดมาร์ติเนสที่เองขยับขึ้นมาสูงเหมือนกันเล่นจังหวะแรกด้วยเหมือนกันและก็เป็นตัวของริซานโดมาร์ติเนสนี่แหละครับที่จ่ายบอลทะลุขึ้นไปหาลามุสฮอยลุนหลุดเดี่ยวเข้าไป และลามุสฮอยลุนก็ยิงสวนนะครับก็เป็นจังหวะที่ดูบับก้านั้นออกมาทำตัวใหญ่ที่สุดแล้วล่ะแต่บอลก็ไม่เข้ากรอบครับหลุดกรอบออกไปนิดเดียวเอง ถามว่าน่าเสียดายไหมก็น่าเสียดายสำหรับโอกาสของแมนยูที่ถ้าเมื่อมีโอกาสก็ควรจะเฉียบคมด้วยเหมือนกันแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าก็น่าจะทำได้ดีเหมือนกันสำหรับตัวของฮอยลุนเองนะครับในช่วงที่มีโอกาส ปรากฏว่าพอแมนยูไม่ได้ประตูไล่มาแต่เกมดีขึ้นนะตรงกลางสนามของ newcastle ไม่ได้เล่นง่ายเหมือนกับในช่วงแรกแล้วก็เป็นแมนยูนะครับที่พอดันกัน press ขึ้นมาโดยเฉพาะเมนูเองตัดจังหวะได้ในช่วงท้ายของครึ่งแรก ปรากฏว่า newcastle เองก็พลาดให้เหมือนกันและเมนูก็ได้บอลนะครับก่อนที่จะดึงบอลไว้กับตัวแป๊บหนึ่งนะรอให้คาเซมิโร่ไปอยู่ในจุดที่ควรจะจ่ายบอลได้ตัวของเมนูเองก็จ่ายบอลไปให้เขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นแมนยูควรจะไล่ขึ้นมาเป็น1-2แต่ว่าเป็นคาเซมิโร่เองที่ยิงบอลออกไปอย่างน่าเสียดาย คือก็โอ้โหเขาเข้าใจนะครับว่าคือบอลมาถึงเขาเขาพยายามที่จะปั่นเน้นทางแล้วล่ะเน้นทางแล้วแต่ว่ามันยิงยากครับมันไม่ได้ยิงง่ายเลยนะไอ้จังหวะที่คาเซมิโร่ทำถ้าเข้าไปก็สวยมากนะแต่พอไม่เข้าโอกาสมันก็เสียไปเน้นตรงกรอบก็อาจจะดีกว่าก็ว่ากันไปนะครับแมนยูมีโอกาสแต่ไม่สามารถไล่ขึ้นมาได้ ครึ่งแรกเนี่ยตัวของ newcastle เองก็ยังคงนำแมนยูอยู่2-0เริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับแมนยูขยับเกมได้ดีขึ้นหลังจากในช่วงท้ายครึ่งแรกที่เราเห็นเกมมันขยับขึ้นมาแล้วไล่ press ตรงกลางได้ดีขึ้น ครึ่งหลังก็เหมือนกันนะครับแมนยูพอขยับเกมขึ้นมาเกมของพวกเขาดูดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ดีขนาดนั้นแต่พอที่จะทำเกมได้แมนยูเลือกที่จะเล่นกว้างขึ้นครับอามัดดิอาโลเองนะครับออกทางออกไปเล่นนู่นเลยนะครับแนวกว้างเลยตอนแรกเนี่ยจะอยู่ขู่อยู่ตรงกลางสนามนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังก็ออกไปเหมือนกับไปเล่นเป็นปีกเหมือนกัน แต่บอลมันไปไม่ถึงครับ คือยืนได้ดีแล้วนะผมว่า ก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันแต่ว่าพอถ่างออกไปแล้วอ่ะ มันบอลก็ไปไม่ถึงเขาไม่มีคนออกบอล พอบอลมาถึงตรงกลางสนามพอถูกไล่บี้ไล่เพสก็ต้องคืนหลังไปพอคืนหลังไปก็ออกได้แค่ด้านข้างแปะบอลสั้นๆกันเท่านั้นเองแต่ไม่สามารถที่จะเอาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้นี่คือเป็นปัญหาของแมนยูในเกมนี้ แต่เกมมันดูดีขึ้นนะโอกาสของแมนยูก็มีมากขึ้นนะหลังจากที่ ขยับเกมขึ้นมา pressing สูงเข้าใส่ newcastle เริ่มปั้นเกมของตัวเองได้ดีด้วยเหมือนกันแต่มันก็ไม่เพียงพอครับมีโอกาสนะครับจากตัวของแม็กควายที่ได้หม่งไปชนเสาสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็น่าเสียดายเนี่ยที่มันไม่เป็นประตูถ้าไล่ขึ้นมา1-2เราก็อาจจะได้เห็นการพลังใจก็แล้วกันในการโหมเกมรุกเข้าใส่ newcastle แต่ newcastle ด้วยความที่เขา1-1ได้ดี นักเตะแมนยูแบงเขาก็แกะเพสลำบากด้วยเหมือนกันเพราะว่านักเตะของแมนยูเองก็ไม่ได้มีความสามารถเหมือนกับในวันที่พวกเขามีบรูโน่อยู่ในสนามบรูโน่เองจะเป็นคนที่เก็บบอลแล้วก็ออกบอลให้กับแมนยูพอไม่มีมันก็ขาดหัวใจในเกมรุกไปเหมือนกันนะครับสำหรับการขาดบรูโน่เฟอร์นันเดสไปในเกมนี้ นั่นแหละครับมันเลยทำให้เกมของแมนยูไม่สามารถขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างที่ควรจะเป็น วันนี้รามุสไฮลุนมีโอกาสแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเท่านั้นเองในช่วงของครึ่งแรกแล้วก็ยิงหลุดกรอบออกไปเท่านั้นเลยครับ นอกนั้นบอลมันมาไม่ถึงเขาจริงๆนะบอลไม่ถึงอามัดเดียโลด้วยซ้ำไปนะครับในช่วงของครึ่งหลังกานาโชลงมาก็ไปไม่ได้เหมือนกันด้วยความที่เขาเป็นปีกมาก่อนพอเล่นถูกบีบออกไปทางด้านข้างเขาไปข้างหน้าไม่ได้ครับก็ต้องม้วนกลับมาก็เสียบอลบ้างออกบอลผิดบ้างนี่คือเกมของแมนยูในช่วงครึ่งหลังมันไปข้างหน้าไม่ได้ครับถูกบีบเกมได้ดีสำหรับ newcastle ในวันนี้แล้วก็ทำได้ดีกว่า จึงเป็นผู้ชนะไปในช่วงท้ายที่สุดนะครับ newcastle ก็ชนะแมนยูไป2-0ในวันนี้ ถามว่าแมนยูควรจะแก้อะไรก็ ผมก็ไม่มันก็พูดยากเหมือนกันว่าจริงๆแล้วอ่ะวันนี้ปัญหาของแมนยู มันคือเรื่องของการเอาบอลขึ้นไปข้างหน้าเราพูดกันมาตั้งแต่ในยุคของเอริกเทนฮากแล้วนะครับเอริกเทนฮากก็พยายามแก้ณจุดนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน จนกระทั่งผลงานของแมนยูก็ไม่เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ถูก ไล่ออกไป แต่นะครับแมนยูมาทำได้ดีในยุคของรุดฟานิสรอย ถามว่ามันเปลี่ยนมันแตกต่างกันยังไงกับระบบการเล่นของรุดฟานิสรอยกับอาโมริมหรือแม้กระทั่งเอริกเทนฮากผมขอจัด ระบบการเล่นของเอริกเทนฮากกับอาโมริมคล้ายกัน ก็คือบอลเร็วไปข้างหน้าเล่นไม่กี่จังหวะต้องเป็นประตูแต่ในยุคของรุดฟานิสรอยครับเขาค่อยๆเล่นเก็บบอลตรงกลางสนามไว้ก่อนและก็รอเพื่อนขึ้นมาเติมด้วยศักยภาพของนักเตะที่แมนยูมีความสามารถเฉพาะตัว ทักษะต่างๆ สามารถทำได้ครับ เก็บบอลไว้กับตัวก่อนครับแล้วรอจังหวะของตัวเองเราถึงเห็นผลงานในช่วงที่รุดฟานิสรอยคุมทีมให้กับแมนยูถึงผลงานดีแม้กระทั่งตัวของคาเซมิโร่เองก็ตามกลายเป็นคาเซมิโร่ร่างทองไปในวันนั้น การค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆขยับเกมขึ้นไป เวลาที่เล่นเกมรุกพวกเขาก็จะมีช่อง เพราะว่ามีนักเตะที่พร้อมจะกระชากเกมรับของคู่แข่งอยู่แล้วอามัดเดียโลกานาโชรวมไปถึงบูโน่เฟอร์นันเดสนักเตะเหล่านี้ศักยภาพสูงอยู่แล้ว เวลาที่พวกเขาเล่นเกมรับก็จะเล่นได้ดีด้วย เพราะว่าขึ้นมาดันกันขึ้นมาแล้วก็ press คู่แข่งแบบ1ต่อ1แต่พอเกมเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้น balance ของนักเตะมันก็เสียไปด้วยเหมือนกัน ผมว่าการ balance ทีมสำคัญมากนะครับในยุคของรุดฟานนิสรอยเขา balance นักเตะได้ดีนะ คือนักเตะช้าก็จริงเขาก็จึงไม่เล่นเร็วครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆ ปั้นเกมขึ้นไป และจึงเป็นที่มาของผลงานที่ดีของแมนยูในช่วงนั้นนะครับ แต่พอกลับมาอยู่ในยุคของอโมริมกลับกลายเป็นต้องเล่นเร็วอีกครั้งหนึ่งแล้ว และนักเตะหลายๆคนของแมนยูเองก็ช้าไม่สามารถเล่นเร็ว ในแบบที่ทั้งอโมริมแล้วก็เอริกเทนฮากต้องการได้ เกมมันก็เลยออกมาเหมือนกับคล้ายๆกันนะครับ คือเล่นเร็วแล้วเสียบอล พอเสียบอลก็โดนเขา เก็บบอลแล้วกลับมาโจมตีพวกเขาได้เหมือนเดิม เกมมันเป็นอยู่แบบนี้ครับ แต่มันจะแตกต่างออกไปในยุคของรุดฟานนิสรอยที่พวกเขาเก็บบอลไว้ก่อน แล้วรอจังหวะของตัวเอง มันเป็นการกดคู่แข่งด้วยเหมือนกัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่แมนยูเก็บบอลได้คู่แข่งเองก็ต้องลงไปรับ เวลาที่พวกเขาจะดันกันขึ้นมาเล่นเกมรุก มันก็เหลือผู้เล่นที่ไม่เยอะมากในการเล่นเกมรุก ก็อาศัยผู้เล่นในเกมรับอยู่ไม่กี่คน 2-3 คนในการจัดการจังหวะเหล่านี้ มันถึงทำให้ยุคของรุดฟานนิสรอยแมนยูดีขึ้นกระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหมือนกัน ทั้งที่ผู้เล่นก็ชุดเดิม รูปแบบการเล่นยิ่งในยุคของรุดฟานนิสรอยกับเอริกเทนฮาก รูปแบบการเล่นคือเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะๆเลย ขาดแค่ balance ของทีมแล้วก็จังหวะการเล่นเท่านั้นเองที่แตกต่างออกไป ก็เป็นคำถามเหมือนกันนะครับว่ายังไงนะในส่วนนี้ผมไม่ได้มองว่าต้องไปตามรุดฟานนิสรอยกลับมาทำทีมนะคือมันคืออยากทำก็ทำไม่ได้แล้วแหละเพราะมันไม่ทัน รุดฟานนิสรอยไปคุมเลสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนในจังหวะของอโมริมเนี่ยจะทำยังไงคือผมมองว่าต่อให้อโมริมเองเปลี่ยนเอาผู้เล่นที่เขาต้องการเข้ามาอาจจะสัก 3-4 ตำแหน่งผมให้เลย 3-4 ตำแหน่งหรือล้างทีมนี้ทิ้งไปเลย ผมว่าถามว่าดีขึ้นไหมผมว่าก็ดีขึ้นนะดีขึ้นผมว่าดีขึ้นคือถ้าจะบอกว่าเปลี่ยนนักเตะไปในสไตล์ที่อโมริมต้องการเลยจะไม่ดีขึ้นผมว่าคงไม่ใช่แต่ก็คงดีขึ้นแต่จะดีขึ้นไปถึงแค่ไหนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผู้เล่นชุดนี้ผมว่ามันไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นเร็วของทั้งเอริกเทนฮากแล้วก็ตัวของอโมริมด้วย ไม่เหมาะครับไม่เหมาะแต่ถ้าจะไป balance ให้ดีก็คงต้องไปเล่นในแบบที่รุดฟานนิสรอยทำนั่นก็คือต้องเล่นช้าเก็บบอลไว้ก่อนแล้วก็รอจังหวะของตัวเองเก็บบอลไว้ก่อนแล้วรอจังหวะ อาจจะเป็นผลดีกับพวกเขาก็ได้อันนั้นต้องไปรอติดตามกันและก็คงเป็นปัญหาหลักของอโมริมต่อไปว่าจะจัดการในส่วนนี้ยังไงเดี๋ยวรอช่วงตลาดมกราเปิดแล้วกันแมนยูจะมีการขยับขยายยังไงนะครับในเรื่องของผู้เล่นเองจะมีการใครย้ายเข้าย้ายออกยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันวันนี้เราได้เห็นมาคาร์แรชฟอร์ดอยู่ที่ข้างสนามด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมแต่ว่าก็ไม่ได้ลงสนามมาให้ กับแมนยูนะในวันนี้นะก็ต้องรอดูติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดด้วยกำลังเป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่ในณปัจจุบันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเกมนี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงคู่นี้นะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ